อบคุณค่ะพี่ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ ไลน์นี้มาพบกันกับคาร์ดิแกน คาร์ดิแกน คาร์ดิแกน พี่จ๋า อันนี้คาร์ดิแกนรหัสใหม่มาพี่จ๋า คาร์ดิแกนรหัสใหม่นะคะ คุณพี่ ที่ราคา ตัวนี้ราคาน่ารักมากนะพี่นะ
อร่อยนะ
อันนี้รหัสใหม่ฮะ
อร่อยนะ
อร่อย
696
696 มา เฮ
เฮ้ย Uniqlo เลยนะจ๊ะ
้ยใช่จ้ะน้องออม ตัวนี้ราคาน่ารักมากคาร์ดิแกนตัวนี้พี่จ๋าเข้ามาแค่2กระสอบ 696 พี่จ๋าคาร์ดิแกนรวมนะคะ มาจากเธอจุกโจจุกโจจุกอยู่ยูไปไหนวะ
ให้ กินที
โอเค พี่จ๋าเข้ามาแล้วเข้ามาเลยพี่เข้ามาแล้วเข้ามาเลยจ้ะโอ้โห Uniqlo พี่จ๋า
พี่อย่าเพิ่งไปลอยกระทงนะ
สวยมาก อย่าเพิ่งไปลอยกระทงลอยกระเทิงคงใจพระรู้พระไทยพระแทงแทงเอ้ามึงแขวนเลยจ้ะคุณน้องแบ่ง 22.5 โลนะ โท Uniqlo
ถ้าไปลอยกระทงอ่ะหนูไม่กล้าบอกว่าขอให้สิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะถ้าเป็นลอย
อ้อม Uniqlo เดี๋ยวหายหมดเลยบอก
ไม่ใช่กลัวตัวเองโดนคนข้างๆถีบลงน้ำ
อ๋อ <laughs> พี่จ๋ามาจากตัวนี้คาร์ดิแกนราคาน่ารักราคาเบาๆจึ้งจังกระมังแตกโป่งอุจียูอีกแล้วหญิง จียู แบ่งเซเล็กเลยเนาะ
จ้ะ
พี่จ๋า Simple Life เลยค่ะ ปังปรียวาตานาเบ้เลยค่ะ รหัส MJ 696 พี่จ๋าตัวนี้คาร์ดิแกนนะคะคุณพี่ค่ะคาร์ดิแกนราคาเบาๆราคาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น คาร์ดิแกนใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักนะคะ
คาดิแกนใจเย็นๆ
แบ่งโกยเซตเล็กพี่ลืมเขียนว่าคำว่าแบ่งโกยเซตเล็กเนาะลูกค้าจะได้แบบ
ใช่อ้อมก็ลืมเขียนเหมือนกันขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ให้อภัยกันละกันเนาะอ่ะ Uniqlo
เฮ้ย Uniqlo นะ
พี่ Uniqlo อ้อมพี่จ๋าคาร์ดิแกนตัวนี้ราคาน่ารักมากๆเลยน้องอ้อมจ๋าและหูป้ายติดไซส์
ใช่ค่ะ
M สวยมากอะแขวนแบบโทนสีแบบใดลูก พี่จ๋าดูสีมันอุ้มท้องกันมาเลยพี่
สวยสว่างสดใส สวยสว่างสดใสค่ะ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ Uniqlo
ตัวนี้ไม่ทราบว่าแบบ มันจะเป็นแบบไหนนะแม่เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเพราะว่ามันเป็นรหัสใหม่เนาะ
ใช่พี่ ได้ค่ะ ใช่ค่ะรหัสมาใหม่ค่ะความจึงความปังความแป่งความละมังแตกแป่งแป่งโป้ง Uniqlo พี่จ๋า เป็นโกยเซเล็กเหงากูไม่มีให้ยายุยให้
เงาบอก มาทริ
จิกกัดมาชุ
มาทริ
มาทริบอ
มาทริ
พี่จ๋าตัวนี้เป็นคาร์ดิแกน รวมนะพี่นะแล้วต้นทุนถูกมากนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วจอมแบ่งเซ็ตเล็กให้เลยพี่จ๋าอ่ะชอบไปลูกอุ้ยสวยมากเลยหญิงแกดูตัวนี้
ใช่
ภาษามากเลยเธอ
เอกปะ ไม่เอกเว้ยเยกา
ยักก้าวากาเยกก้าวากายึกยึก <laughs> ยูโค แบ่งโกยเซเล็กอ้อมหาหน่อยสิ
โอเคหนูสุดยอดเลยแล้วสมองกลม
ยักก้าวากาไม่ใช่
อ๋อ
5,900 ลดเหลือ 5,500 แล้วก็หาร4ยูโคพี่จ๋า
5,500
5,500 หาร4เลยลูก
หนูรู้
มึงกดเครื่องคิดเลขทำไม แม่
นี่ไง
ไหนอะ
หนึ่ง
เออ1390หรอ เออ1390ไปเลยยูโคเอจียูตัวที1,390 บาทค่ะคุณพี่ค่ะคาร์ดิแกนบางบางบาง
พี่จ้อย
ท็อปไปลูกไปติดสายเอ็ม
พี่จ้อย
จ้ะไปจุ๋ยไปเจ๋ว
พี่ยุ้ยพี่หยองถามว่าพี่ยุ้ยไปไหนมันบอกว่าไปกินที่
E Heaven World Gallery E Heaven World Gallery ใช่
MJ
ยูโคอู้สวยดูดิ ภาษาอ่านด้วย
แม่ครับเป็นตำรวจอะไร
ใช่อุ้ยกลาเซียสวยว่ะ เงินลืมเรียงให้น้องนะ เอาแบรนด์แก๊ปเธอแบรนด์แก๊ป สีม่วงสดใสไวไวควิก MK เอาเธอแบงโกยเซ็ตเล็กจ้ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ค่ะอยู่ที่ 1,390 บาทตอนนี้คาร์ดิแกนนะมีป้ายวาน W11 นะคะพี่แล้วก็มีตัวนี้แหละ MJ 7อะไรวะ696จ้ะพี่จ๋าแต่ถ้าพี่เรียก191ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่ ดีไหมดีอยู่โคอีกแล้วอ้อมเอา แกปังนะ แบนอีกแล้วสีสวยไหม ฮันนาวนาฮันนาวนา ฮันนาไม่รู้อลิซิบลีซี ปังปุริเยวาตานาเบพี่จ๋าออ Culture Bruce Culture Bruce พรนะคะ เดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนว่าโอ้ back number คุณพี่อุ้ยสวยมากเลยแล้วอ้อมจะเอาอีกไหมหรือตัวแขวนพอแล้ว เอาสีสันสวยๆหน่อยด้วยลูก เออ โทนฟ้าสว่างสดใสไวๆควิกมาก ดีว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 ายวีโวนะคะ พี่จ๋าดูโอ้โหพี่ดูภาษามากเลย นี่สีส้มยิงอ้อมเอาไหมเอซูแบมมอฟซี่หรือว่าน้องอ้อมได้ไปแล้วสีส้ม มึงเอาสีอื่นบ้างสิ ไม่โทนสีจืดจัง นี่พี่โยนสีสันสดใสยูโค ยูโค ยูโค นี่เออ หรือว่าชอบโทนฟ้าบอก
จะไปดูได้
พี่จะโอ้โหสวยมากพี่ ก็ยังไม่ได้แชร์แจ้งลูกค้าเลยนะยังไม่ได้ลูกค้าเลยโทรศัพท์อยู่ใส่บรุ สวยมากยูโคพี่แล้วแบนหูปึ้งปังกระมังแตกโป้งโป้งปังปังเลยพี่ไซส์เล็ก1,390ค่ะพี่จอมแจ้งจำนวนตัวแบบจำต่ำไว้ที่120ตัวบวกลบก่อนเพราะเดี๋ยวนับจำนวนให้ใหม่นะพี่ และดูโอ้โหแม่ดู โอริโอบาลาบาโทนะพี่
โอริโออะไรนะ
โอริโอบาลาบาโทพูดซ้ำอีกไม่ค่อยได้ตัวนี้เพราะว่าจำไม่ได้เนาะ นะคะโอ้โหแบรนด์กันไกลเอาตัวนี้
อุ้ยดีนะ
ใช่ค่ะพี่เอาไว้ตัดผมนะพี่นะเอาไว้ตัดผมเลยค่ะนะคะ ผมโลนผมหยัง ยายไปช่วยจกก่อนจ้าคุณยายมานะจ๊ะ มา 22.5 ยูโคอีกแล้วเธอยูโค
สีสันสวยอยู่นะ
ใช่จ้ะปังปุริเย่
วาตาเร่
ใช่วัตาเร่โอ้โหยูโคอีกแล้วอ๋อกูไม่ได้แยกยูโคไว้ให้ถ่ายรูปเลย696พี่จ๋า696นะพี่หวยงวดนี้แน่นอนยูโคอีกแล้ว
อุ้ยงวดนั้นมันออกไปแล้ว
707ไม่
ยูโค
สามตัวตรง
696เหรอ อุ้ยทำไมมาช้าจังเลยเนาะร้านนี้แม่
707นะ
ยูโคอีกแล้วอ๋อพี่ต้องแยกยูโคปะยูโคอีกแล้วว่ะ เซเล็ก1,390พี่สาวโอ้โหเบนแบบฉ่ำโอ้โห
โดนแดดแล้ว707อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นแค่แนวทาง ยูโคสีเขียวสวยมากไซส์ XL อุ้ยหญิงสวยว่ะ
ยูโคคืออะไรวะอ๋อรู้แล้วโอเคโอเค
ยูนิโคคาร์ดิแกนรวมพี่จ๋าเมลกาเบเลโก GU จำนวนโคตรเยอะอะพี่นี่500ถึง550อะมีแน่นอนเพราะบางขนาดนี้เนาะยายเนาะ น่าจะ500บวกแหละก่อนไปก่อนแซงไปก่อนพวกความปลอดภัย
120 บวกลบจ้ะ
จ้ะ126ลบเนี่ยวันไซวัน วันนะวันนะวันนะนะนี่เราต้องเปลี่ยนมุมไลท์แล้วนะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
พี่จ๋ายูโค
เรามีตึกอยู่ข้างหลังแล้วนะ
ยูโค XL อุ้ยมึงดูสินี่โคตรเจ็บเลย
อุ้ยจังเยอะจัง
นี่อัปจำไม่น้อยโอ้ยนะคะ อุ้ยพี่จ๋ากรูฟ กรูฟแปลว่าอะไร
รู้แปลว่า
โอ้โหพี่
ต้นไม้ที่มัน
ใช่กรูฟคือต้นไม้ที่ตัดปุ๊บงอกได้ตัดปุ๊บงอกได้อะพี่นะจ๊ะ <laughs> ดี ดีนะโอ้โห GU แม่ XL ยูโคสีชมพูเฮ้ย โอ้โหอ้อม
นู่นเลยข้างบนสุด
ใช่ ได้ดี พี่เห็นด้วยยูโคไซส์ M พี่โอ้โหแม่เจ้ากะเพราเผ็ดกะเพราแตกจวด ยูโคพี่หุ้ยยอมแล้วหมู อูทิโอเรียพี่แขนสั้น เป็นคาร์ดิแกรนอุ้ยบานาน่ารีพับลิกไซส์ M
ลายแมว
พี่ เซ็ตเล็ก1,390เท่านั้นพี่นะคะนี่ยูโคอีกแล้ว อะไรลายแมว
นี่ไงลายแมว
จริงเหรอ ลายเสียแล้วเปล่า
เสือก็แมวเหมือนกัน
GUXL เว้ยเสือ
เสือเป็นแมว
เป็นพี่น้องกับแมว
จริงๆอะเสือมันก็คือแมวพี่แต่มันตัวใหญ่กว่าแมวเฉยๆมันพันธุ์เดียวกัน
ใช่ ใช่ โอเคงั้นมึงก็ลองไปเอามันมาเลี้ยงดูสิ <laughs> น้องใหญ่
ของเอง17ตัวจะโดนงาบไป
<laughs> พี่จ๋าโอ้พี่
รับรองได้ว่าหายเกลี้ยง
เฮ้ย ดูดิยูโคสีเขียวโคตรสวยเลย
โอ้ยดูสวยจังเลยมาเปลี่ยนไหมอ่ะ
แยกไว้ ไม่จะไปเอาไงอะไม่จะเอาไงเอานี่เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ดีกว่าอยากก้าวก้า เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่อยากกาวากะแบรนด์นี้ผ้าดีมากเลยเนาะ
เรียกอย่างว่า
หยุด
หยุดก่อนอานนท์ สุดท้ายรู้เลย
อ้าวยังก็เสร็จเลยอ่ะ คุณจุ้ยรอสักครู่ได้บอก
รอแป๊บหนึ่ง โอ้มึง20 โลแล้ว
สวยจังเลยโอ้
สแกนไม่เป็นค่ะ พี่ลูกค้าบอกสแกนไม่เป็น โอเคได้เลยพี่ ไอ้เมื่อวานกางเกงยีนเหลือบ้างปะ เดี๋ยวเปิดก้อนใหม่แบ่งให้เขา ครับเซตใหม่จ้า ถ่ายอยู่กับใครโทรศัพท์อยู่กับน้องหลงบอก พี่เราแป๊บนึงนะคะใครอยากได้ทั้งก้อนก็มีก้อนใหม่เหลือหนึ่งพี่ ฮะ ทำไม ผมมาผมงอก เดี๋ยวจะไปสระตอนเที่ยงนี้แล้วแหละอยากสวยอยากสวยดูดีดิ้งดึงดิ้ง
เฮ้ยใครทำอะไรตรงฟ้าน่ะ
ไหนพี่จับคนเดียวเลย
มึงอะ กูไม่ได้ทำอะไรเลยพัดลมทำปิดพัดลมดิ เป่าเสื้ออยู่นั่นแหละ
โหสุดยอดเลย
สวยเนาะ
เอสุบายมาเซ
สวยมากเลยนะนี่ ก็คือราคา5,500เดี๋ยวไปบอกลูกค้าก่อนลูกค้า สวยจริงๆค่ะนี่จริงๆถ้ารีดนิดนึงเนาะหรืออบพี่จะเอาไปซักหรืออบนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนิดเดียวพี่จ๋านะคะ
ใช่ค่ะ ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน
หยอดตั้งเสร็จปุ๊บเอาออกเลยนะคะไม่ต้องอบ <laughs> นิดเดียวก็พอ
ไม่ต้องปิดฝา
ไม่ต้องปิดฝาพี่หยอดเข้าไปในตู้เสร็จปุ๊บอ่ะไม่ต้องอบเอาออกมา
ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ
ค่ะหม้อทอดร้านน้ำมัน โอเคอย่าเชื่อมันมากแม่เดี๋ยวบ้านจะไม่มีอยู่นะคะ ยูโค เดี๋ยวยูนับให้แล้วก็เดี๋ยวปักจำนวนให้เมื่อกี้เดี๋ยวไปปักจำนวนเลย855 77ตัวบอกลูกค้าไป 50แต่ว่ามันหนามันไม่ได้
ใช่ พี่เซ็ตนั้นมันสวยจริงมันไม่ได้หนามาก
ใช่มันไม่ได้หนามากเลย 77เยอะนะ77นี่เทียบบางเลยนะ
พอแล้ว
ลงแล้วนะจ้าขอบคุณทุกคนมากเลยจ้าปอยนิดเดียว
อ่ะยังบอก
ไม่ปอยเฉยๆเคสตะกรี สวยว่ะ
นู่น
สูเห็นแล้วบอก เปลี่ยนความตั้งใจของยูนิโคได้บอกพี่ร้องเพลงนี้ตั้งแต่ตื่นเลยว่ะวันนี้แล้วดูยูโคอุ๊ยหญิงยูโคไซส์ L สีน้ำตาลสวยมากแม่แบรนด์เยอะมาก
นี่
ยูโคอีกแล้วพี่สวยมาก พี่ไปคัดแบรนด์เอาก็คือคุ้มเนาะออมเนาะ 1,390 บาทเท่านั้นเองพี่ถูกมาก
นี่
120ตัวบวกเดี๋ยวยูกำลังให้ยูโคอีกแล้วพี่ โอ้ยคือน้องอ่ะ คือจริงๆมันก็คล้าย746เลยนะแค่แบบมีแบบแนวตัวยาวลูกค้ามาเอาผ้าแล้วแนวตัวยาวแล้วก็มีแบบว่าบางทีก็มีคือแขนสั้นอะไรอย่างงี้พี่จ๋านะจ๊ะก็นั่นแหละแต่ว่ามันก็มือหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ย
กับรถบอกไม่ลูกค้านั่นแหละที่สั่งอันนั้นไงเซตฮูเขาเคยมาเขาเคยมาแล้วรอบนึงพี่ลูกค้า ปังปุริเยวตระเบรครับพี่นะครับผมมาตบครับท่าน โอเคเดี๋ยวลงไลน์แล้วจ้ะพี่ใครอยากได้เซตเล็กก็สั่งเลยนะคะเดี๋ยวยุ้ยนับจำนวนตัวให้เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมัดนาวพี่จ๋าขอบคุณทุกคนมากเลยจ้าขอบคุณค่ะ ปังมากก็หามุมเปลี่ยนแล้วเหรอยังลูกค้าเบื่อหรือเปล่านู่นเหรอคอนโด